มีสองหน้าสองใบ นะจ๊ะ มีสองหน้า อ๋อ อันนี้หนึ่งหน้าเนาะ แล้วก็จะมีอีกหน้าหนึ่ง โอเค งั้นเรามาลุ้นหน้านี้กันก่อนดีกว่า ฮัลโหล เราจะได้ใครกันนะ <laughs> ทุกคนเราก็มีสิ่งนี้ด้วย เย้ เรามาเปิดกันดีไหม ตอนแรกว่าจะยังไม่แกะแต่ว่า มาพอดีเลย ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย มีใครได้ไหม หนูอุดหนุนมาอันหนึ่ง เพราะว่า มี member ของพวกเรา CGM48 ติดอยู่ในซิงเกิลนี้ด้วย น้องๆของเรา แล้วก็ ในนี้ก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอัลบั้มใช่ไหม มันก็จะมีเพลงเยอะมาก แล้วก็มีฮาชิเระเพนกวินด้วย นะคะ ใช่ ก็เลย อุดหนุนมาสักหนึ่งอัน เธอจะไปขายกับใคร นั่นสิคะ ถ่ายกับตัวเองเหรอ <laughs> ถ่ายกับใครดีอะ ทุกคนคิดว่าหนูจะได้ใครคะ เราไม่รู้เลยว่าในเนี้ยมันมีการ์ดกี่แบบหรืออะไรบ้าง เราแบบไม่ได้ตาม ในอัลบั้มนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ แล้วก็ลืมไปด้วยว่าตัวเองสั่งมา แล้วก็แม่ก็เลยบอกว่าเนี่ย มีอันนี้อยู่ที่บ้านด้วย ก็เลยแบบ อ๋อ โอเค ได้ผู้หญิงคนนี้ อุ้ยอยากได้ผู้หญิงคนนี้เหมือนกันนะ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยเปิดได้ผู้หญิงคนนี้ เลย นะคะ อุ๊ยอัลบั้มอะน่ารัก อุ๊ยเดี๋ยวนี้เขาทำแพ็กเกจสวยนะเนี่ย ใช่ไหม นะคะ ทุกคน อัลบั้มหน้าปกออมีออม <laughs> ไม่ใช่ ทุกคนคิดว่าหนูจะได้ใคร ฉันเปิดได้ผู้หญิงคนนี้จริงเหรอ เทรดไหม <laughs> ฉันไม่รู้ฉันจะได้ใครจะเทรดไหมยังไง ได้ใครก็ได้นะคะ เหมือนเดิมได้ใครก็ได้ ยังไงอะ แล้วคือเปิดมามันจะเห็นเลยปะ เปิดมามันจะเจอเลยปะทุกคน คือยังไงต่อ เราต้องเปิดเลยไหม เอ้ย อันนี้อะไรอะ <laughs> ฉันไม่เชื่ออ่ะ ฉันไม่เคยเปิดอ่ะ เดี๋ยวนะ ได้ตัวเองแน่ๆเลยค่ะ หลอนแล้วนะ ได้ตัวเองเนี่ย <laughs> อ๋อ มีเลย มีเลย อ๋อ แต่เขาแบบว่าเขาคุมไว้อยู่ อ๋อเหรอ อันนี้เหรอ มีสองใบ สองใบคืออยู่ในนี้เลยปะ หรือว่าแบบสอดๆอีกไหม สองใบคืออยู่ในนี้ ทั้งสองใบ มีสองหน้าสองใบ นะจ๊ะ มีสองหน้า อ๋อ อันนี้หนึ่งหน้าเนาะ แล้วก็จะมีอีกหน้าหนึ่ง โอเค งั้นเรามาลุ้นหน้านี้กันก่อนดีกว่า ฮัลโหล เราจะได้ใครกันนะ <laughs> อุ๊ย ลืมว่า อ๋อ มี อันนี้คือเซมของวาโรตะ แต่ว่าในนี้ก็น่าจะมีของ BNK ทุกคนเลยหรือเปล่า ดูหน่อยสิ อุ๊ย อุ๊ย ลูกสาว โอ้ ลูกสาวมาหานะคะ ไม่อยู่หน้าเดียวกัน นิชาลูกแม่ นะคะ โอ้ เลิศ เห็นไหม อุดหนุนเพราะว่า ซิงเกิลนี้มีน้อง CGM ติดอยู่ แล้วเราก็เปิดได้น้อง CGM เลิศ เราต้องสาธุไหม เราได้น้องนิชา สาธุไหม สาธุ สาธุ โอเค สาธุ 99 แสดงว่าพี่ต้องดวงดีแน่เลยอ่ะ ฮะ พี่ได้หนูอะลูก แล้วไม่แต่งชุดแดงขนาดเนี้ย ทำไมหนูเป็นสาวจังเลยอะลูกสาว ฮะ แล้วทำไมมันงอขนาดเนี้ย <laughs> ทำไมมันงอขนาดเนี้ยก่อน เดี๋ยวก่อน เออ เลิศอ่ะ อุ้ยแต่แบบให้ฟีลเหมือนแบบ รูปถ่ายสมัยคุณแม่อ่ะ <laughs> ฟีลแบบเวลาแม่สมัยก่อนแบบว่าเขาแต่งตัวกันอย่างเงี้ย แล้วแบบเขาถ่ายรูปเป็นโทนแบบอย่างเงี้ย เหมือนเป็นกล้องฟิล์มสมัยก่อนอะ อย่างเงี้ยเลยอะ เป็น เหมือนรูปเก่าอะ รูปแบบดูเก่าๆอะ ทุกคนคือเขาตั้งใจใช่ปะ แล้วเราก็จะเปิดไปอีกหน้าหนึ่ง อ้าว เราก็เจออีกแล้ว เราเจออีกแล้ว ทุกคนว่าหนูได้ไข่ สมัยแบบพ่อเก็บรูปแม่ไว้ในหนังสือ จริงๆ เป็นฟีลนั้นเลยอะ วินเทจ ใช่ ทองกวาว หนูจะดูก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ เพิ่งไปเที่ยวด้วยกันมาเลยคนเนี้ย เพิ่งเจอกันที่เชียงใหม่ นะคะ หลอกหลอนพี่อีกแล้ว แต่ตอนนี้เป็นสาวแล้วนะ ผมยาวใช่ ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าหนูได้ใครนะคะ หนึ่ง สอง สาม วิริยา เลิศ <laughs> เพิ่งไปวิริยาเพิ่งมาเชียงใหม่ แล้วก็แบบ เพิ่งไปคาเฟ่ด้วยกันมานะคะ แล้วก็ไปกินปิ้งย่างด้วยกันกับน้องวี2คน เลิศ นะคะ ช่วงนั้นพี่หิวแบบ พี่หิวปิ้งย่างมาก แต่พี่ไม่มีเพื่อนไปกิน น้องวีก็ชวนพี่ไปกิน นะคะ ตอนนี้เป็นสาวแล้วผมยาว เลิศ โอเค อ๋อ มันเป็นแบบโฮโลแกรมเงี้ยหรอ แล้วข้างหลังคืออะไรอ่ะ โอ้ย ดูสิ อันนี้คือวิรยาเหรอ อ๋อ นี่คือสัญลักษณ์ของวิรยาเหรอ หรือว่าไง <laughs> ถ้ามีกล้าม แต่จริงๆเดี๋ยวนี้วีมีกล้ามนะ เพราะวีออกกำลังกาย นะ สุขภาพดีนะคะ น้องวี โอเค เก็บ มีแค่นี้ใช่ไหมทุกคน อันนี้เก็บยังไงเนี่ย เก็บยากจังเลย เขาก็ใส่ได้อยู่นะ หรือเปล่า ใส่ได้อยู่ ทุกคนเคยเห็นแฟ้มวันนี้ของหนูแล้วนี่นะ หนูเคยอวดแล้ว นี่ก็เพิ่งใส่เข้าไป ไม่ได้เรียงอะไรเลยนะ อันนี้ก็ตั้งแต่ 106 ที่เปิดได้นะคะ โอ้ เรามาดูกันดีกว่า รูปในนี้นะคะ เราต้องเอาอันนี้ออกก่อนใช่ไหม โอเค เรามาดูรูปในนี้กันดีกว่า อย่าหาทำหาย โอ้มันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เมลอนอ่ะ เปิดได้สิตา เปิดได้น้องปิงจำได้ ได้น้องเหมยด้วยใช่ไหม เหมยสิตาปิงอ่ะ ตอนเมลอนจูสที่มาเปิดในไลฟ์อยู่ หายไปไหนก็ไม่รู้ นะคะ เราเปิดดูรูปกันดีกว่า อ่ะสวย นี่ ลูกสาวสวยมากเลยอ่ะ เนี่ย เบ้าหน้าแบบดี V shape เห็นไหม โอ้โห แล้วดูนี่ <laughs> โอ้ อะไรยังไงสิ อันนี้ก็คือแบบ เป็นก้อน อันนี้ก็คือเรียว ยังไงสิ โอ้ ฉันต้องงดกินปิ้งย่างแล้วล่ะ ไม่ได้ล่ะ ช่วงนี้ นะคะ สวยงามอ่ะ สวยงามมากเลยอ่ะ เนี่ย โชว์องค์โชว์เอวด้วยหนึ่ง ดู หนึ่ง ดี จะบอกว่านีน่าทำผมทรงนี้ดีมากเลยนะ ชอบมากเลย เข้ามากเลย อ่ะ ลูกสาวอีกคน ปริมา จะบอกว่า CGM เนี่ย วิชวลทั้งนั้นเลยนะที่ไปเนี่ย สวย นะ ดู โอ้ ดูผม ดู ความหน้าดู โมเดล เลิศ นะ แล้วก็ลูกสาวอีกคนที่เป็นลูกสาวเสมอมา แยกร่างละตอนนี้ มีหลายร่าง <laughs> มี3ร่าง อันนี้ก็สวย สวยวันสวยคืนนะ เนี่ย อย่าลืมดูนะ เพลงใหม่เขานะคะ จะเปิดตัวแล้ว นะคะ สำหรับวีร่านะคะ เวร่า ชื่อเพลงอะไรนะ ตะต่อนยอนปะ ใช่ สวย แยกร่างแล้วล่าสุด มี3ร่าง แต่สวยทุกร่างเลย เลิศ ดูสิ V shape หมดเลยเนี่ย อะไรอ่ะ ใช่ วันนี้นิวเปิดตัว MV ใหม่ปะ วันที่1 ต้องไปดู นะ ต้องไปดูน้องนิวด้วยนะคะ อ่ะ หน้านี้ก็สวย ใคร พ่อขวัญลูกสาว คนนี้สวยอยู่แล้ว หน้าดี แล้วอะไร อวยไหม ต้องอวยไหมคนนี้ ไม่อวย อ่ะข้าม เลิกอวยละเบื่อ <laughs> ไม่ไหวละคนเนี้ยข้ามเลยดูแบบเดียว ก็คือคนเนี้ยก็คือมองไปไหน เขามองไปไหนอ่ะเขามองอย่างเงี้ย เขามองไปไหนเขาเหม่อลอยนะ feel เขาดูเหม่อลอยนะเห็นไหม เออแล้วประเด็นคือช่วงเนี้ยเขามีแก้ม <laughs> เขากินเยอะช่วงเนี้ย <laughs> ไม่ต่างจากเราดูสิ <laughs> ดูดิ ใช่ไหม เท่ากันเลยอ่ะ <laughs> เออโลดแล้วเป็นช่วงที่เขาแบบว่าเพิ่งตัดผมหน้ามาใช่ไหมแบวกรูช่วงที่ฉันตัดหน้ามาแรกๆมันก็มาแซวว่าแบบจะลดอายุหรอจะแบวอย่างเงี้ย เนี่ยตัวเองตัดละหนึ่งแล้วก็ติดใจหนึ่ง นะ ปากชมพูตลอดทุกซิงเกิลนะคะ โอ้ลูกสาว <laughs> ลูกสาวนะคะ สวย จึ้งมากดูการจิกกล้องนี่สิ เนี่ยโลดอ่ะ ตัดภาพไปสมัยแรกๆเลยที่เด็กๆเพิ่งเข้า CGM มาแล้วก็แบบ ดูในเซนไปตอนที่ถ่ายรูปโปรไฟล์ครั้งแรกที่ใส่ชุดผ้าซิ่นน่ะ ทุกคนเกรงมากทุกคนแบบ กล้องคืออะไรอ่ะกลัวกล้องจังเลยตอนนี้เห็นไหมเด็กๆของเราก็คือสู้กล้องมากเลิศ นะคะลูกสาวอีกคนอันนี้ไม่ใช่ลูกสาว <laughs> อันนี้เพื่อนสาวอีกคนหนึ่งอันนี้ก็แยกร่างเหมือนกัน นะคะแต่ว่าหัวหายไปไหนเนี่ยตอนนี้ ลูกสาวคนนี้ก็คือสวยไม่ใช่ลูกสาวทำไมทุกคนจะเป็นลูกสาวเธอไม่ได้ เพื่อนสาวก็คือสวย ชอบมากจึง สวยจังเลยอะน้องกอน โอ้ โลด นะ ลูกสาวเคียร่า สวยนะดูสิ ดูสิ ผู้หญิงคนนั้น เขาดุนะดูสิเขากำลังแบบว่า เห็นไหมเขา ดุ เลย อุ้ยอย่าหาเรื่องกับแก๊งนี้นะอย่าหาเรื่องกับแก๊งนี้เชียวดู ดูดูดู อะไร เลิศจังเลยอ่ะคนเนี้ย อ๋ออันนี้คือแบบ อ๋อออกมาได้ต่างๆมันเป็นพับๆเนาะ center อยู่ไหนอยากเห็น center จึ้งๆสุด สวยวันสวยคืนคนนี้ โอ้ยสวยมากเลยรูปนี้สวยมาก อุ๊ย อันนี้มีอะไร อ๋อมีแผ่นนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ การ์ตูนเหรอ
ความฝันมันไกลไปไหมนะมันยากแต่มันยากว่ายากใดอดเอานะแค่น้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อ